วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยครับเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทุกคนก็เป็นเรื่องแรกเลยนะครับทุกคนที่เป็นที่ถกเถียงกันมานะครับเมื่อตอนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้เองนะครับเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเป็นเมนูขึ้นชื่อในย่านนั้นของทีมไหนนะครับทางเพจไทยลีกได้โพสต์ สิบหก ทีม สิบหก เมนูไปเยือนสนามไทยลีกกินอะไรดีมาสะดุดตาอยู่ที่หัวข้อหนึ่งนะครับทุกคนในภาพเขียนว่ามาสนาม ทู บี จี Stadium ต้องแวะชิมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตทำให้แฟนบอล บี จี ถึงกับเงิบกันเป็นแถวทำไมทีมฉันอาหารประจำถิ่นถึงเป็นอาหารอีสานด้วยแล้วก็ทำไมถึงไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือทางทางที่ บี จี ก็ก่อตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมมายาวนานจนถึงสิบหกปีเลยนะครับทุกคนทำให้แฟนบอลต่างกันคอมเมนต์ว่าก็คนแรกเลยนะครับเขาบอกว่าจะรั่วอยู่ฝั่งคลองมาตั้งนานมาเช่าสนามไม่พอมาเคลมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอีกคอมเมนต์ที่สองก็จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือของ บี จี เว้ยคอมเมนต์ถัดมานะครับทุกคนเคลมสนามไม่พอเคลมก๋วยเตี๋ยวอีกอีกคอมเมนต์นึงนะครับผมอ้าวเอาของดี บี จี ไปซะแล้วและต่อมาภายในวันเดียวนะครับทุกคนสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้โพสต์ว่าเมื่อพูดถึงของอร่อยในย่านรังสิตนะครับหนึ่งเมนูนะครับที่อยู่คู่ชีวิตริมคลองกันมานานแต่นานและมีนักเตะดังอย่างฉัตรมงคลทองศิรีและวาริชชูทองสองนักเตะจากทัพเดอะแรบบิทได้พาเพื่อนใหม่อย่างพุทธวงศ์สังวิไลมาชิมร้านประจำของพวกเขาด้วยมาดูคนแรกเลยนะครับคอมเมนต์ว่าต้องจัดแล้วแล้วก็คอมเมนต์ที่สองนะครับทุกคนสมัยก่อนเคยไปกินอยู่ครับอร่อยดีแล้วก็คอมเมนต์ถัดไปนะครับผมไปกินประจำเลยอร่อยมากอร่อยมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็โพสต์รูปก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็คงหนีไม่พ้นนะครับในย่านคลองสี่ที่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดก็มีร้านน้องเบียร์นะครับร้านนายเก่งคลองสี่ขอบอกว่าร้านนายเก่งคลองสี่นี่ร้านเนื้อวัวสุดอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนะครับแบบว่าอร่อยที่สุดในย่านคลองสี่เลยก็ว่าได้แล้วก็ร้านชื่อดังของเรานะครับเจี๊ยบก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนเป็นก๋วยเตี๋ยวของเจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับผมที่อยู่ตรงข้ามกับสนามซ้อมของ บี ยู เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ของเจี๊ยบนะครับเปื่อยยันกระดูกกันเลยทีเดียวเป็นร้านขึ้นชื่อย่านคลองสี่นะครับที่เราขุนพลเดอะแรบบิทนะครับไปกินเป็นประจำแต่ก็ยังดีนะครับผมก็มองว่าเป็นสีสันในฟุตบอลไทยลีกนะครับก่อนที่ฟุตบอลจะเริ่มในกลางเดือนสิงหานี้นะครับผมอดใจรออีกสองอาทิตย์นะครับพี่น้องสนุกแน่นอนแล้วก็เรื่องถัดไปนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับทางสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนะครับได้จัดแมตช์อุ่นเครื่องประจำสัปดาห์ของนักรบกรุงศรีอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามกรุงศรีสเตเดียมนะครับผมในเวลา สิบแปดนาฬิกานัดนี้นะครับผมได้จองตั๋วออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็บอยก็จะไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมใน อี พี ต่อไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง BKB Channel ด้วยนะครับผมทัวร์สนามสวัสดีครับ